ติดตามข่าวสารในพื้นที่อย่างใกล้ชิด รู้ทันทุกความเคลื่อนไหวก่อนใคร กับข่าวท้องถิ่นประจำวัน รับฟังได้ทุกวันจันทร์ถึงวันเสาร์ ทาง สวท นราธิวาส FM 98.25 เมกะเฮิรตซ์ แล้วคุณจะรู้ข่าวสารก่อนใคร สวัสดีค่ะ คุณผู้ฟังคะ ได้เวลากลับมาติดตามรับฟังข่าวท้องถิ่นและข่าวบริการประจำวันค่ะ สำหรับข่าวที่น่าสนใจวันนี้ นายแพทย์ธงชัย กีรติหัตถยากร รองปลัดกระทรวงสาธารณสุข กล่าวในการแถลงข่าวสถานการณ์โควิด-19 เตือนภัยระดับ 4 ทั่วประเทศว่า สัปดาห์ที่ผ่านมาผู้ติดเชื้อโควิด-19 มีแนวโน้มสูงขึ้นทั่วโลก โดยเฉพาะภาคพื้นเอเชียทุกประเทศ มีแนวโน้มสูง และคาดการณ์ว่าภายใน 1-2 สัปดาห์นี้ แนวโน้มยังทรงตัวระดับสูงในประเทศไทย อย่างไรก็ตามแม้ขณะนี้โควิดในไทยเป็นสายพันธุ์โอมิครอนกว่าร้อยละ 90 ความรุนแรงจะต่ำกว่าสายพันธุ์เดลต้าประมาณ 10 เท่า แต่หากปล่อยให้ผู้ติดเชื้อมากขึ้น โอกาสที่เชื้อจะไปสู่กลุ่มเสี่ยง คือผู้สูงอายุ ผู้มีโรคประจำตัวก็จะสูงขึ้นได้ เพราะกลุ่มวัยทำงานที่มีการรวมกลุ่มสังสรรค์ทานอาหารร่วมกัน หากติดเชื้อจะเป็นพาหะนำเชื้อไปยังกลุ่มเปราะบาง จึงเป็นสิ่งสำคัญที่ต้องช่วยกันชะลอการติดเชื้อ ด้วยมาตรการ VUCA โดยเฉพาะ U คือ Up Universal Prevention ป้องกันตัวเองสูงสุดตลอดเวลา ตรวจ ATK เป็นประจำ หากผลเป็นบวกให้กักตัวเองและประสานสายด่วนโทร 1330 ติดตามข่าวสารในพื้นที่อย่างใกล้ชิด รู้ทันทุกความเคลื่อนไหวก่อนใคร กับข่าวท้องถิ่นประจำวัน รับฟังได้ทุกวันจันทร์ถึงวันเสาร์ ทาง สวท นราธิวาส FM 98.25 เมกะเฮิรตซ์ แล้วคุณจะรู้ข่าวสารก่อนใคร